สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว หรือสอนวิธีการ เทรด Cryptocurrency นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน bitkub นะครับ bitkub นี่ก็จะเป็นเว็บ Exchange เงิน cryptocurrency ของไทยอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมนะตอนนี้นะครับ วิธีการซื้อขายเงิน cryptocurrency ทำยังไงนะครับ ขั้นต้นเลยก็คือให้เราเข้าไปที่ bitkub ก่อนนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ เข้ามาก็ไปลงทะเบียนอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็ผ่านกระบวนการต่างๆอะเนาะ ก็ผมก็สแกนนิ้วก่อนเข้าไปนะครับ เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ผมสอนก็คือรีวิวให้ดูของคนที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับ เข้ามาหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ขั้นต้นเลยเนี่ยครับให้เราก่อนที่เราจะทำการซื้อขายเนี่ยเราจะต้องมีเงินก่อนนะครับ ให้ดูแท็บข้างล่างนะครับ มี Home มี Market มี Trade มี Wallet มี Setting ให้เราเข้าที่ Wallet ก่อนเลยครับ เข้าที่ Wallet เสร็จปุ๊บ Wallet ก็คืออะไรครับ Wallet ก็คือกระเป๋าตังค์นะครับ Wallet แปลเป็นไทยก็คือกระเป๋าตังค์นะครับ แปลเป็นไทยเป็นกระเป๋าตังค์ในเนี้ยมันก็จะมีเหรียญของเราทั้งหมดอยู่นะครับ ก็ตามผมไปแล้วกันนะครับช้าๆถ้าใครอยากจะเรียนรู้ไปพร้อมกันก็สมัครที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ทำตามผมไปเลยนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ในนี้มันก็จะมีเหรียญที่ทาง Bitkub เขาให้เทรดอยู่ ขั้นต้นเลยเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราต้องเอาเงินบาทเข้าไปก่อน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 213 บาท เห็นไหมครับ แล้วก็มีเหรียญบาทอยู่ 200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญอื่นอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้ขั้นต้นก่อนที่เราจะเทรด หรือว่าเราจะทำการซื้อขายหุ้นของ bitcoin นะครับ เราจะต้องฝากเงินเข้าไปบนนี้ก่อน เข้ามานะครับ เราจะต้องมีเงินทุกคนจะเป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ ถ้าก็ให้ทุกคนมาเข้าที่เงินบาทตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วกดฝากเงิน ฝากเงินเสร็จปุ๊บลองดูสัก100ก็ได้นะครับ ฝากเงินนะครับ ลองดูสัก100ก็ได้ นะครับ เข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับ ผมเอาออกก่อนแล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ก็คือเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เป็นไม่มีอะไรเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้เราจะฝากเงินเข้าไปนะครับ ตรงช่องดูตรงช่องนี้นะ สมมุติเราจะฝากเงินเข้าไปเพื่อที่จะทำเอาเงินบาทไปเทรดเป็นเหรียญ cryptocurrency นะครับ สมมติผมฝากเงิน100ก็ใส่100เห็นไหมครับ แล้วกดยืนยัน นะครับ กดยืนยันนะ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่า confirm deposit ยืนยันการฝากเงินจำนวน 100 บาท ใช่หรือไม่ แล้วก็ตอบ yes นะครับ พอตอบ yes เสร็จปุ๊บ มันจะ gen QR code มาให้เรานะครับ gen QR code มาให้เราตัวนี้เห็นไหมครับ เราก็เอาแอปธนาคารของเราครับกสิกรไทยพาณิชย์ กรุงไทย ทหารไทยอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มาสแกน พอสแกนเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกให้เราจ่ายเงินเท่าที่เราจะเติมเมื่อกี้ครับ 100 เงินมันก็จะเข้ามาสู่บัญชีธนาคารเราตรงนี้ครับ ยอด 100 มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับพอดีมันต้องใช้อีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ก็ให้มัน gen code เสร็จแล้วแล้วก็เอาเงินฝากเข้ามา ตอนนี้เราก็มีเงินฝากอยู่ 200 กว่าบาทแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนแรกเนาะเข้ามาให้เราดูที่เงินฝากก่อน นะครับ แล้วทีนี้เราจะไปซื้อเหรียญอะไร ก็ให้เข้าที่ Market นะครับ ให้เข้าที่ Market 1 เข้าที่ Wallet 2 เข้าที่ Market นะครับอันนี้เข้าที่ Market เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายเหรียญงงไปหมดเยอะแยะไปหมดนะครับ ในที่นี้ที่ผมจะสาธิตนะครับ ที่ผมจะสาธิตผมก็จะสาธิตเหรียญ XRP ตัวนี้ เนื่องด้วยจากมันราคา 18 บาทนะครับ เหรียญอื่นของ bitcoin มัน 579,000 ตัวเลขมันเยอะมันจะงงอะครับ ส่วน Ethereum ก็เป็น 18,241 มันก็เยอะเหมือนกัน เหรียญพวกนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับ ที่ผมทำดาวๆเอาไว้เนี่ยจะเป็นเหรียญที่นิยมนะครับ เหรียญที่นิยมเทรดกันนะครับ เป็นเหรียญที่น่าจะล้มหายตายจากช้ากว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับอ่ะวิธีการผมจะซื้อเหรียญ XRP ให้ดู XRP นี่คือเหรียญหรือที่เขาเรียกว่าเหรียญ Ripple นะครับ มีประโยชน์ยังไงครับ Ripple ตัวนี้นะครับ ผมอธิบายตัวเดียวพอเนาะก็คือตัวนี้เอาไว้ในการโอน ไปมาระหว่างกัน ซึ่งจะมีความเร็วค่อนข้างสูง แล้วก็ เสียค่าธรรมเนียมน้อยมาก ผมใช้โอนออกต่างประเทศหรือโอนให้คนอื่นนะครับ มันจะเร็วแล้วมันก็จะเสียค่าธรรมเนียมน้อยมากๆนะครับ ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์รู้สึกจะใช้เทคโนโลยีของ Ripple นี้อยู่นะครับในการโอนเงินไปต่างประเทศนะครับในที่นี้ผมก็เลยจะ แนะนำเหรียญเหรียญเดียวก็คือ XRP ดูก่อนนะครับ ขั้นต้นคือเข้าที่ Wallet เติมเงินเข้าไป เสร็จแล้วก็มาดูที่ Market นะครับพอดู Market เสร็จปุ๊บเราจะเล่นเหรียญอะไร เราจะซื้อเหรียญอะไร ตอนนี้เราจะซื้อเหรียญคริปโตมาเก็บไว้แล้วจะเก็งกำไร ผมเลือกที่ XRP พอเข้า XRP เสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าเทรดเห็นไหมครับ ตรงเทรดตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็ทำการซื้อนะครับทำการซื้อตรงนี้สำคัญนะครับ ก็ต้องดูหน่อยถ้าใครเคยเล่นหุ้นมาเนี่ยจะไม่ยากเลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นหุ้นมา ด้านซ้ายมือสีเขียวก็เป็นซื้อเสนอซื้อ ด้านขวาสีแดงก็เป็นเสนอขาย ตอนนี้มีคนต้องการซื้อเหรียญ XRP ที่ 18 บาท 81 สตางค์ ส่วนคนต้องการขายขายที่ 88 บาท 83 สตางค์ มันไม่เจอกันเห็นไหมครับ อุปสงค์อุปทานมันไม่ตรงกัน อันนั้นถ้าเรามีเหรียญบาทอยู่ เราต้องการจะซื้อให้ได้ต้องทำไงครับ เราก็ต้องซื้อที่ฝั่งขายเลย ใครไม่ทันย้อนดูเอานะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราอยากจะได้เหรียญตรงนี้มาเลยเนี่ย ให้เราซื้อที่ฝั่งขายเลย 18 บาท 83 สตางค์เราจะได้เหรียญ XRP มาเลย นะครับเนาะอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะมาทำการซื้อทำตามผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจ เรามีเงินบาทอยู่ เราต้องการซื้อ XRP นะครับ อย่าลืมนะครับ Wallet Market แล้วก็ เลือกเหรียญ แล้วมันจะเข้ามาอยู่หน้าเทรดเห็นไหมครับหน้าเทรดตรงนี้ แล้วเราก็มาดูเราจะมาซื้อกันนะครับ ซื้อก็คือที่สำคัญก็คือซื้อด้านนี้นะครับ ผมติโปรแกรมเขาหน่อยหนึ่งก็คือเวลาพอเราเลื่อนตรงซื้อขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้ตรงที่จุดซื้อขายเนี่ยมันอยู่ด้านบน มันจะต้องเลื่อนดูอีกทีหนึ่งครับจุดซื้อขายที่เขา bid กันอยู่ที่เขาแข่งกัน bid อยู่เนี่ยครับตรงเนี้ย ว่าเขาซื้อเท่านี้ขายเท่านี้เห็นไหมครับเขาขายที่18บาท82สตางค์เห็นไหมครับอันนี้ก็คือคนเสนอขายเขาขาย18บาท8สตางค์เห็นไหม80สตางค์เห็นไหมครับคือคนขายก็อยากขายแพงคนซื้อก็อยากซื้อถูกนะครับตอนแรกเราก็ต้องซื้อก่อนนะครับซื้อโดยไงครับก็อยู่ฝั่งเขียวถ้าเรา ต้องการซื้อตรงนี้ให้ได้เราก็ต้องใส่18บาท81สตางค์หรือเราเสนอซื้อไปก็ได้นะครับผมเสนอซื้อไปแล้วกันนะตอนนี้มัน18บาท18บาท8สตางค์มัน18บาท80สตางค์มันอยู่บนผมก็ ซื้อผมสมมติผมซื้อ 100% เลยแล้วกันเท่าที่ผมมีเลยนะ212บาทตรงนี้ก็คือซื้อที่ราคาตลาดก็คือสามารถซื้อได้เลย limit ก็คือเราใส่จำนวนเงินเอง นะครับแล้วตอนนี้จำนวนของราคาเหรียญเองส่วน 100% นี่ก็คือซื้อ เต็มจำนวนเงินที่เรามีครับ212บาทนะครับราคาตอนนี้เห็นไหมครับราคาตอนนี้เราก็มาดูว่า2อันนี้เขาเสนอขายที่82ถ้าเราซื้อ82จะได้เลยนะครับผมก็จะเสนอซื้อสมมติผมเสนอซื้อที่18บาท18บาท81สตางค์แล้วกันนะครับเพื่อที่เราอยู่ด้านบนสุดนะครับเสนอซื้อละ เสนอซื้อตึ้ง เห็นไหมครับผมก็จะเสนอซื้อของผมก็จะไปอยู่ด้านบนสุดแล้วครับตอนนี้18บาท81สตางค์เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเราอยากได้เลยเราก็ซื้อที่18บาท82สตางค์อันนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะซื้ออันนี้ได้หรือเปล่าอันนี้สดๆไปด้วยกันเลยนะ ดูนะครับว่าผมซื้อทั้งหมด200กว่าบาทเนี่ย มันจะได้ไหมจะมีคนมาขายให้ผมไหมครับในราคา18บาท81สตางค์มีไหมนะครับเพราะผมอยู่บนสุดคือผมเสนอซื้อในราคาที่แพงสุดนั่นเองอยู่ด้านบน แต่คนเขาขายที่18บาท82สตางค์นะครับดูสิครับจะมีคนสนใจมาซื้อผมไหมที่18บาท81สตางค์เข้าใจไหมครับพอเข้าใจเนาะคนเล่นหุ้นคงพอเข้าใจบ้างนะครับ ถ้ามีคนซื้อผมไปเนี่ยตรงนี้ของผมมันจะหายไป นะครับของผมก็ซื้อมาได้11เหรียญกว่าๆเพราะเงิน200กว่าบาท นะครับ ก็ซื้อมาได้11เหรียญกว่าๆตอนนี้ผมมี XRP อยู่11เหรียญกว่าๆก็คือใช้เงินประมาณ200กว่าบาทซื้อไปมาดูกันนะครับว่าจะมีคนซื้อผมไหม นะครับ ถ้ามีคนซื้อตรงนี้มันจะหายไป ตอนนี้ก็คือคนเสนอขายให้ผมมัน18บาท83สตางค์83สตางค์เห็นไหมครับมันยังซื้อไม่ได้ ผมก็อยากจะทำให้ดูครับเพื่อให้รู้ว่าเขาเวลาเขาซื้อผมที่18บาท81สตางค์มันจะ หายไปเลย คือจะมีคนเอาเหรียญของผมไปเลยแล้วผมก็จะได้เงิน XRP มาพวกนี้คือเหรียญ XRP นะครับด้านนี้เป็นเงินบาทที่ รอซื้อฝั่งนี้ว่าใครจะมาซื้อใครจะมาขายให้เรา นะครับคนเล่นหุ้นคงพอเป็นนะครับแต่ bitcoin เนี่ยมันจะ เทรดกันเป็นเศษสตางค์ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นขั้นหรือเป็น step อย่างที่ หุ้นปกติธรรมดาเขาทำการซื้อขายกันนะครับ มันนานไปเนาะจริงๆอะ ทำยังไงดีเอ่ยผมอยากให้ผู้ชมได้รู้ว่า เวลาซื้อไปแล้วมันจะหายปุ๊บไปยังไงนะครับ จะดับอยู่แล้วไม่มีใครซื้อสักทีนึง ซื้อสักหน่อยสิเดี๋ยวผมไปเร่งเวลา ตึ๊ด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 ซื้อหน่อยสิครับไม่ซื้อเดี๋ยวผมซื้อ10อ้าวซื้อไหมอ้าวเห็นไหมครับซื้อเสร็จไปแล้วอันนี้เราก็มาดูเวลาเราซื้อได้แล้วใช่ไหมครับก็มาดูที่ wallet ของเรานี่ผมทำให้ดูแล้วเงินบาทของผมหายไปแล้วเห็นไหมครับเงินบาทของผมหายไปแล้ว แต่มูลค่าของเหลือผมยังเหลือ213บาทเขาคำนวณ XRP ณปัจจุบันให้ผมนะครับเราก็มาดู XRP กันว่าผมมีเท่าไหร่เห็นไหมครับ XRP ผมก็มี11เหรียญเห็นไหมครับผมก็ซื้อ XRP มาได้ละทำกำไรยังไงล่ะครับวิธีการทำกำไรก็คือยังไงครับตอนนี้ผมได้เหรียญ XRP มาแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ต้องเอาเหรียญ XRP ไปขายให้ได้แพงกว่าที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยแต่อย่าลืมค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมยังไม่ได้คำนวณค่าธรรมเนียมให้นะครับค่าธรรมเนียมก็ 0.25 ต่อการเทรด1ครั้งไปกลับก็50สตางค์นะครับคำนวณตรงนั้นด้วยว่าเวลาเราเทรดซื้อขายไปกลับแล้วมันคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเปล่านี่ผมไม่ได้คำนวณให้นะผมแค่มาสาธิตวิธีการ เทรดเหรียญให้ดูว่าทำยังไงก็เหมือนเดิมครับพอเราเข้า wallet แล้วเราดูแล้วมีเงิน XRP นะครับ เราจะเทรดมันกลับมาเป็นเงินบาทนะครับซึ่ง XRP เนี่ยก็จะโอนออกไปต่างประเทศก็ได้นะครับจะโอนไปให้ใครก็ได้ นะครับด้วยเหรียญ cryptocurrency แต่ตอนนี้ผมจะเทรดทำกำไรแล้วผมก็เข้าที่ Market เหมือนเดิม ครับ Market เหมือนเดิมแล้วเข้า XRP เหมือนเดิม นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็คือที่เทรด นะครับตอนนี้เทรดก็มาดูเนาะอันนี้เราจะอยู่ฝั่งขายแล้วเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งซื้อเห็นไหมครับอันนี้เรามาอยู่ฝั่งขายตอนนี้ผมมีเงินอยู่11เหรียญกว่าๆเห็นไหมครับ11เหรียญกว่าๆผมซื้อมา18บาท81สมมุติผมจะขายผมขายทั้งหมดเลย ขายทั้งหมดเลยครับขายหมดเลย11เหรียญเลย นะครับด้วยเงินผมยกตัวอย่างนะสมมติผมขาย18บาท88สตางค์ก็คือซื้อมา18บาท10สตางค์ใช่ไหมครับผมขายที่18บาท88สตางค์ก็คือเพื่อเอากำไรมันหน่อย แล้วผมก็กดขาย นะครับมันก็จะเป็นเงิน213บาท76สตางค์ ก็คือได้มากกว่าเดิมนิดนึงค่าเทรดเสียหมดเลยค่าเทรด หมดไปเลยครับเอาสมมติ18บาท90แล้วกัน19บาทเลยอ่ะผมทำให้ดูเฉยๆ19บาท นะครับผมก็เป็น215บาทเมื่อกี้ผมมี213บาทเห็นไหมผมก็ได้กำไรมา2บาทอ่ะผมกดขาย นะครับกดขายตอบโอเค ตอบโอเคเห็นไหมครับทีนี้ไอ้ตรงออเดอร์เรานะครับที่เราขายไปเนี่ยเราต้องมาดูนะครับ ต้องมาดูตรงเทรดตรงนี้มันก็จะสู้กันไปเห็นไหมครับคนเสนอซื้อ18บาท80 18 81สตางค์ แต่ผมขาย19บาทนะครับมันคงไม่ชนกันง่ายๆนะครับเข้าใจไหมครับคนซื้อ18บาท 80 สตางค์ แต่ผมจะขาย 19 บาท ก็ต้องรอไปก่อนครับกว่าจะได้ แล้วก็เอ๊ะมันคงขายไม่ได้แล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมครับในชาร์ตผมยังไม่โผล่เลย เพราะผมตั้งราคาขายแพงเกินไป ก็เข้ามาดูที่ออเดอร์เนี่ยครับ เข้ามาดูที่ออเดอร์ ถ้าเราไม่เอา ถ้าเราไม่เอานะครับ ถ้าเราไม่เอา เราก็กด cancel ไป เห็นไหมครับ ผมจะขายที่ 19 บาท นะครับ ถ้าจะได้เงินก็ได้ 215 บาท เห็นไหมครับ ตอนนี้ ออเดอร์ผมเนี่ยมันยังไม่สำเร็จนะครับ ผมกด cancel มันไปเพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่า 19 บาทคงขายไม่ได้ เพราะเขามีคนเสนอซื้อแค่ 18 บาท 80 สตางค์ เห็นไหมครับ ผมก็กดที่ออเดอร์เนาะแล้วผมกด cancel กด cancel นะครับแล้วตอบโอเค ถ้าเราไม่เอานะครับ ถ้าเราไม่ขาย เท่านี้ครับเงินของเราก็จะกลับคืนมา เห็นไหมครับว่าอธิบายเยอะแล้วมันจะยิ่งงงเข้าไปใหญ่ เงินเราก็จะกลับคืนมา 11 เหรียญเหมือนเดิม มีเงินเท่าเดิม เพราะว่าเราไม่ได้ทำการขาย นะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะขายให้ได้ล่ะครับ เราก็เข้าที่ Market เข้าที่ XRP เข้าที่ขาย ผมก็จะมีเงินอยู่เท่าเดิมเนาะ 11 เหรียญกว่าๆนะครับ แล้วตอนนี้ราคาซื้อก็ซื้อที่ 18 บาท 80 สตางค์ ถ้าผมขายราคานี้คือผมขาดทุนถูกไหมครับ แต่ผมจะขายให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าตั้ง 19 บาทมันไม่ได้ ผมจะตั้ง 18 บาท 85 อะไรก็ว่าไปที่มันได้กำไรนะครับ เราตั้งราคาที่มันได้กำไรนะครับ ซึ่งจริง ๆ มันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ เหรียญที่มันขึ้นลงนะเวลานั้นนะ อันนี้ผมจะขายที่ 18 บาท 81 สตางค์เหมือนเดิม มีคนซื้อแล้วครับ ผมจะขายที่ 18 บาท 81 สตางค์นะ ก็คือขาดทุนนั่นเองครับ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ขายไปในราคาเดิม เราก็จะเสียค่านายหน้า นะครับ เปล่าๆเนาะ ไปคำนวณเอาแล้วกันนะครับ ในการเทรดทุกครั้งจะเสียค่านายหน้าเห็นไหมครับ เงินของผมเหลือ 212 บาท ทั้งที่ซื้อเท่าเดิมขายเท่าเดิม แต่เงินเหลือ 212 บาทเห็นไหมครับผมขายเลยแล้วกัน ผมขายหมด ถ้าผมขายเท่านี้นะครับ มันจะขายได้เลย เพราะว่ามีคนเสนอซื้อที่ 18 บาท 81 สตางค์ ปึ้งดูนะครับว่าขายได้เลยไหม เห็นไหมครับ ผมก็จะซื้อฝั่งนี้ไปแล้ว ออเดอร์ผมมันก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้เราก็มาดูนะครับ มาดูว่า เงินบาทผมกลับคืนมา เห็นไหมครับ เงินบาทผมกลับคืนมาแล้ว เป็น 212 บาท 96 สตางค์ผมขาดทุนไปบาทหนึ่งครับ เพราะว่า XRP ผมขายไปในราคาซื้อเท่าเดิมขายเท่าเดิม ผมก็จะเสียค่านายหน้าของ Bitkub เขา ทำให้ผมขาดทุนนะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นการทำกำไรครับ การขายเหรียญ cryptocurrency ก็คือซื้อถูกขายแพงนั่นเองนะครับ ผมสาธิตวิธีการซื้อขายให้ดูนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ไปย้อนดูเนาะผมสรุปสั้นๆอีกทีนึงนะครับ เข้ามากด wallet นะครับ กด wallet ไม่มีตังค์ให้เติมตังค์ นะครับ ฝากตังค์เข้าไป ฝากตังค์เข้าไปก็ทำโดยการสแกน QR code ใส่ตัวเลขก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ gen code ขึ้นมา แล้วก็เอาแอปธนาคารมาสแกนมันจะฝากเข้าไป พอฝากเข้าไปเงินเราก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เรามาดูที่ Market ต่อ เราจะซื้อขายเหรียญอะไร ส่วนมากเขาก็จะมี bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วก็ XRP ผม สาธิต XRP ก็กด XRP ไป นะครับซึ่งจริงๆคุณจะซื้อ bitcoin Ethereum อะไรก็ได้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็มาดูฝั่งซื้อกับฝั่งขาย เรามีเงินบาทอยู่ใช่ไหมครับเราก็มากดซื้อ นะครับกดซื้อก่อนซื้อเหรียญ XRP มาด้วยราคาเท่าไหร่เราก็ขายออกไปในราคาที่มันสูงกว่าเดิมเราก็ได้กำไรแล้วครับถ้าเราไม่สามารถขายไปในราคาที่สูงกว่าเดิมก็คือติดดอยขาดทุนนั่นเองนะครับไม่ยากเนาะก็ขอจบการรีวิวการซื้อขายเงิน Cryptocurrency ผ่านเว็บ bitkub นะครับผ่านแอปพลิเคชันของ bitkub แต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ อาจจะดูซับซ้อนสับสนไปนิดก็ใครงงก็ไปย้อนหลังดูนะครับใครไม่เข้าใจก็เม้นแล้วก็ สอบถามกันมาข้างใต้คลิปได้นะครับส่วนใครอยากจะเข้าใจดีก็ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างแล้วก็สมัครแล้วก็ทำตามกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันจะเข้าใจแล้วเดี๋ยวพอชำนาญแล้วมันจะมีเทคนิคต่างๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ผมไม่ได้สอนว่าวิธีการทำกำไรยังไงนะครับเพราะผมก็ไม่มีความสามารถเหมือนกัน นะครับผมก็แค่สอนวิธีการใช้งานเฉยๆนะครับเบื้องต้น ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ